สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหลวงพ่อโสธรนะคะ เราปิดทองไหว้พระเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวเยี่ยมชมโบสถ์กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ช่วงนี้เราอยู่ที่พระอุโบสถของหลวงพ่อโสธรแล้วนะคะ พาทุกท่านมาเยี่ยมชม โบสถ์สวยงามที่สุดเลยค่ะ
ครับช่วงนี้เราก็มาอยู่บริเวณรอบนอกของพระอุโบสถนะครับ สำหรับวันนี้บรรยากาศดีนะครับก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อโสธรนะครับหรือจะมา แก้บนนะครับหรือจะมาบนบานศาลกล่าวก็มากันอย่างมากมายเลยสำหรับวันนี้ครับ
ค่ะ
สำหรับพระอุโบสถนี้นะครับเป็นพระอุโบสถที่มีความงดงามมากเลยนะครับ จะเรียกว่าสวยงามก็ว่าได้นะครับ บริเวณชั้นบนของพระอุโบสถนะครับ ก็มีพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดนะครับ ประดิษฐานอยู่บนชั้นบนนะครับแล้วก็มีช่อฉัตรนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ส่วนยอดสุดเลยนะครับก็เป็นช่อฉัตรที่สวยงามที่สุดเลยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมในขณะนี้นะครับอาจารย์หญิงก็พาท่านมา อยู่ที่วัดหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ
ค่ะ
สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ท่านที่ยังไม่เคยมีโอกาสเดินทางมาที่วัดหลวงพ่อโสธรก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานที่ท่านชมคลิปนี้อยู่นะครับก็เหมือนกันนะครับท่านก็จะ ประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่ท่านตั้งจิตอธิษฐานขอนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสแล้วก็เดินทางมาสักการะบูชานะครับปิดทองให้กับหลวงพ่อนะครับ
ค่ะ เขาบอกว่าท่านใดที่มาฉะเชิงเทราหรือถือว่า8ริ้วเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ได้มาไหว้หลวงพ่อโสธรก็ถือว่ายังไม่ถึง8ริ้ว
ครับก็คือหลวงพ่อโสธรนี้มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ คนโบราณสมัยก่อนนะครับตั้งแต่ยุคที่หลวงพ่อพุทธโสธรขึ้นประดิษฐานอยู่ที่วัดใหม่ๆนะครับ คนโบราณจะพูดกันว่า ถ้าใครมาเมืองฉะเชิงเทราแล้วถ้าไม่ได้มาไหว้หลวงพ่อโสธรนี้แสดงว่ายังมาไม่ถึงฉะเชิงเทรานะครับ
ค่ะ
บางคนจะเรียกว่า8ริ้วนะครับบางคนจะเรียกว่าฉะเชิงเทรา
หรือว่าจะมาบนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับหลวงพ่อโสธรหรือจะเป็นไข่ก็ดีจะเป็นละครลำก็ดี บนหลวงพ่อโสธรได้
ครับเพราะว่าบริเวณวัดหลวงพ่อโสธรนะครับก็อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับ แม่น้ำก็ทิวทัศน์สวยงามมากเลยนะครับอยู่บริเวณฝั่งข้าม
ค่ะเดี๋ยวเราต้องไปชมกันไหมอาจารย์นัท
นะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณชายแม่น้ำบางปะกงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดหลวงพ่อโสธรนี้แล้วนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าสถานที่นี้กว้างขวางนะครับ
ค่ะ
ท่านก็สามารถที่จะเดินเที่ยวบริเวณรอบวัดแล้วก็พร้อมทั้ง ไปเยี่ยมชมบริเวณลานร้านค้านะครับมีสินค้าของกินของใช้อย่างมากมายนะครับ
โอ้ยทิวทัศน์สวยงามมากเลยค่ะ
แล้วก็
วันนี้ลมเย็น
สำหรับบริเวณของวัดหลวงพ่อพุทธโสธรนี้นะครับเป็นสถานที่กว้างขวางนะครับเหมาะกับการทำบุญจริงๆ นะครับแล้วก็พร้อมทั้งเดินเยี่ยมชมสถานที่นะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมา เยี่ยมชมอยู่ที่พระอุโบสถของหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ วันนี้อิ่มบุญอิ่มใจกันเต็มที่นะครับ ช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับ เดินทางทยอยหลั่งไหลกันมาอย่างเนืองแน่นนะครับ
ก็เดินทางมาตลอดเลย
ครับแม้กระทั่งวันธรรมดานี้ก็มีพี่น้องประชาชนเยอะนะครับ ถ้ายิ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี้หลั่งไหลเลยนะครับ
เทศกาลยิ่งแน่นเลย
หรือว่าถ้าเป็นเทศกาลวันขัตฤกษ์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเนืองแน่นเลยนะครับ
หลวงพ่อโสธรศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับเพราะว่าหลวงพ่อพุทธโสธรนี้ นะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาในชีวิตเรื่องงานเรื่องความเป็นอยู่ไม่ดีหรือมีอาชีพการงานไม่ดีนะครับหรือจะเรื่องราวต่างๆทั้งหมดนี้ เราก็อยากจะขอเชิญชวนให้กับทุกท่านมีโอกาสแล้วก็เดินทางมา สักการะบูชาบนบานศาลกล่าวกับหลวงพ่อมาขอกับหลวงพ่อนะครับ เราเชื่อเลยว่าถ้าท่านตั้งใจมาแล้วท่านสำเร็จแน่นอนนะครับ
ถ้ามาไม่ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอหลวงพ่อโสธรก็ได้
ครับมันเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับจากประสบการณ์ของผมเองและก็ของอาจารย์หญิงนะครับ จะอยู่แห่งหนตำบลไหนนะครับจะอยู่ทิศหนึ่งทางใดก็ตามแต่เวลาท่านมีปัญหาในชีวิตยามเจ็บยามป่วยนะครับขอให้ท่านจุดธูป3 ดอกแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานหันหน้ามาทางทิศทางของที่หลวงพ่อพุทธโสธรอยู่นะครับ หมายความว่าหันหน้ามาทางวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ แล้วก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานนะครับ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนตัวของผมเองนี้นะครับเคยเจ็บป่วยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำไง ก็มีหลวงพ่อพุทธโสธรนี้เป็นที่พึ่งนะครับ จุดธูป3 ดอกตั้งจิตอธิษฐานนะครับ แค่ในระยะเวลาสั้นๆนะครับ ความเจ็บป่วยทั้งหมดที่มีเบาบางทุเลาดีขึ้นโดยทันทีนะครับ นี่คือความจริงนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาก็มาสักการะบูชาหรือท่านต้องการจะมา เช่าองค์หลวงพ่อโสธรนะครับ ติดตัวไว้เพื่อปกปักรักษาคุ้มครองให้ท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขปลอดภัยแคล้วคลาดทางวัดก็มีให้ท่านนะครับจำหน่ายเช่าบูชากันอยู่ในวัดเลยนะครับ ช่วงนี้ลมแรงหน่อยนะครับ ตรงที่ เราอยู่กันตรงนี้ บรรยากาศดีลมแรงนะครับ
ลมเย็นอากาศดี
ภาพมันอาจจะเคลื่อนไหวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ อาจารย์หญิงก็ตั้งอกตั้งใจเดินทางมาสักการะบูชาขอพรกับองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ
ค่ะมากันบ่อยมาเรื่อยเลยค่ะ เพราะว่าที่พึ่งทางใจก็คือหลวงพ่อโสธร ที่พึ่งทางใจก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับแล้วก็อย่าลืมครับท่านผู้ชมครับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับก็ขอให้ท่านติดตามกันไปทุกคลิปทุกคลิปนะครับ เพราะว่าอาจารย์หญิงก็ลงคลิปไว้อย่างมากมายนะครับติดตามก็ไปที่ช่อง YouTube นะครับ
ค่ะพรหมวิหารสี่ Nasiri โหราศาสตร์ค่ะ
ครับก็ติดตามกันเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นกำลังแรงใจนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้อาจารย์หญิงเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ค่ะ
สำหรับท่านที่ต้องการท่องเที่ยวตามวัดก็ติดตามเข้าไปใน YouTube ของเรานะครับ เพราะว่าเราลงวัดไว้อย่างมากมายท่านสามารถที่จะไปวัดไหนก็ได้เพราะเราระบุไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแต่ละที่แต่ละที่
ช่วยกันติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ จะขอบพระคุณอย่างมากมากเลยค่ะ
เพราะทุกวันนี้เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดวารามนะครับ แล้วก็ เชิงอิงพระพุทธศาสนานะครับ ให้สืบต่อไปมิฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเราเป็นลูกพุทธนะครับเราก็เดินหน้าเข้าวัด ทำบุญสร้างกุศลละเว้นกรรมทำความดีนะครับอันนี้ขอฝากไว้นะครับท่านพี่น้องทุกท่าน เอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านไปเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อไปเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ค่ะไปค่ะ
ขณะนี้อาจารย์หญิงก็กลับมาที่หลวงพ่อพุทธโสธรอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพื่อเป็นการสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางกันมานะครับที่วัดหลวงพ่อพุทธโสธร มาเพื่อเป็นการสักการะบูชาขอพรปิดทองให้กับหลวงพ่อนะครับหรือจะเป็นการบนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับภารกิจการงานหรือว่าหน้าที่อาชีพต่างๆนะครับมาเป็นการบนบานศาลกล่าวกับหลวงพ่อ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จโดยเร็ววันนะครับ ขณะนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางมาสักการะบูชาหลวงพ่อกันอย่างมากมาย ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะทุกวันนะครับ หรือท่านติดตามทาง YouTube ของเราท่านจะไปวัดใดก็ได้นะครับที่เราลงไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมา สักการะบูชาขอพรกับองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อพุทธโสธรนี้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากพี่น้องประชาชนทั่วสารทิศรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับท่านที่ติดตามชมอยู่ทางช่อง YouTube นี้นะครับถ้าท่านยังไม่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดหลวงพ่อพุทธโสธรนี้ ท่านก็สามารถที่จะตั้งจิตและอธิษฐานนะครับ ขอพรกับองค์หลวงพ่อพุทธโสธรได้เลยนะครับ สำหรับหลวงพ่อนี้วิธีการบนบานศาลกล่าวนะครับ วิธีการแก้บนนะครับ หลังจากเราบนบานศาลกล่าวเสร็จสับเรียบร้อย เราจะบนด้วยอะไรก็ได้นะครับ เป็นละครลำก็ดี เป็นไข่ต้มก็ดีนะครับ หรือจะเป็นพวงมาลัยและปิดทองก็ดี ตามแต่ที่ท่านสะดวกนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เราและอาจารย์หญิงก็ขออวยพรให้กับทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ ขอบารมีของหลวงพ่อพุทธโสธรจงคุ้มครองปกปักรักษาให้ท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพาท่านเยี่ยมชมด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ ช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าขององค์หลวงพ่อพุทธโสธรแล้วนะครับสำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ตอนนี้ก็ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปด้วยเลยก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่พี่น้องประชาชนเดินทางมา สักการะบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ บางท่านก็อาจจะเดินทางมาเป็นการแก้บนกับหลวงพ่อนะครับ หรือท่านเดินทางมาเพื่อเป็นการปิดทอง ถวายให้กับหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ สำหรับท่านที่ เดินทางมาก็ส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยความศรัทธานะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นบริเวณสถานที่ที่พี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็จะมาแก้บนกันตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีพี่น้องมากันเยอะนะครับ วันธรรมดาก็จะมากันน้อยหน่อย สำหรับหลวงพ่อพุทธโสธรนี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทางด้านการบนบานศาลกล่าว บนเรื่องใดสำเร็จเรื่องนั้นนะครับ ช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณชายแม่น้ำนะครับ นี่ก็คือแม่น้ำบางปะกงนะครับ เมื่อสมัยก่อนก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทางเรือกันนะครับ เวลาเดินทางมาที่วัดหลวงพ่อโสธรนี้นะครับ ก็จะใช้ทางน้ำกัน แต่ปัจจุบันนี้ก็คือรถยนต์สะดวกหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีเรือนะครับ ที่เดินทางมาขึ้นที่วัดหลวงพ่อโสธรนี้ก็ยังมีเรืออยู่นะครับ นี่ก็คือแม่น้ำบางปะกงนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ไกลลิบโน่นแล้วก็คือสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณชายแม่น้ำบางปะกงนะครับ เราก็พาท่านมาเยี่ยมชมอีกมุมหนึ่งของวัดหลวงพ่อนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นไงครับงดงามมากเลยนะครับ เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามจริงๆนะครับ มีทิวทัศน์ต้นไม้เป็นธรรมชาตินะครับ ด้านขวามือก็เป็นต้นโพที่เขียวชอุ่มงดงามจริงๆ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็ ขอเชิญนะครับเดินทางมาทำบุญไหว้พระ มานมัสการสักการะบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับเพื่อเป็นการขอพรกันนะครับ
เห็นยอดฉัตรของหลวงพ่อโสธรสวยงามที่สุดเลยค่ะ
ที่ท่านมองเห็นอยู่ไกลๆนะครับบนยอดสูงสุดนะครับเป็นฉัตรนะครับ เป็นฉัตรทองนะครับงดงามมากเลยนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อโสธรนี้เป็นพระประจำเมืองที่มีความศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ค่ะ
ทุกสถานที่ก็ส่วนใหญ่จะรู้จักกันทั้งหมดนะครับ
คือจำลองมาจากสวงสวรรค์นะคะคล้ายๆชั้นดาวดึงส์
ครับก็เหลือเวลาไม่นานแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง อาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันนะครับติดตามกันไปให้ทุกคลิปนะครับ ช่วงนี้เราก็ใกล้จะหมดเวลากันดีกว่าไหมอำลาจากท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะก่อนจะลาจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ